เรียบร้อยครับแบตหมด
ไม่เป็นไรครับ
ครับฉีดแล้วครับ
อ่ะถ่ายเลย
นั่นมันจะเป็นนั้น น้ำหน่อย เยี่ยม แล้วพี่ไปแล้วสุดยอด
ยอดเลย
ร้อยแบบสวยๆ
สุดยอด ฮาเน็ตจินครับฮาเน็ตเดินทาง แบบนอน
เร็วเหมือนกันนะ
ได้โหนกแนวเดิมพ่อ เราได้แค่โหนกเดิมไม่ใช่ ครับครับ
เนี่ยลมยกติ้งเนี่ยลม lifting
ลง lifting
เนี่ย
เจ๋งจัดอะ
ฮาเน็ตนอน ฮาเน็ตสำหรับเดินทางอันนี้ จาก พี่สุรพล ของจิน ต่อไปครับเป็นของคุณลุง สวยๆ ร่ม advance harness จิน รู้สึกไงบ้างครับแบงค์เห็นละ
ก็เสียวๆนิดๆแต่ก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจ
บินต่อไป
ต้องต่อไปอาทิตย์หน้าก็ผมจะเริ่มฝึกแล้วอาทิตย์หน้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกที
สู้ๆ
ครับสังเกต คนเนี่ยเวลามองจากพื้นดินเนี่ยเฮ้ยทำไมมันบินช้าจังวะแต่มาดูจริงๆแล้วเร็วมาก เร็วนะครับไม่ใช่ไม่เร็ว เร็วเร็วนู่นครับกำลังจะ take off อีก
กำลังจะไปอีกเจ้าหนึ่งนะครับ
สองครั้งเรากด1 2 3
เอาหน้ามันก็เหมือนโทรศัพท์แหละ
นะ
แต่รู้สึกว่าผมยังไม่พร้อมเลย
เอาละครับ
ยกยกยกร้อยเลยร้อยเลยครับ
อืม
ครับพ่อ
เยี่ยมเยี่ยม
ดูไปก่อนนะครับดูไปก่อน แล้วพยายามเบี่ยงขวาเข้ามาครับพ่อ เบี่ยงขวาเข้ามาดูไปก่อนนะครับ
ลมซิกมา 6ครับ Advanced Sigma 6
รู้สึกว่าผม
ยอดเลยครับ
สวยครับสวยครับสวยมาก
ไปไหนแล้ว
เร็วครับ เร็ว
ไม่เคยดูทัก take off เลยน่าจะอยู่แต่ข้างล่างดูแต่ตอน landing
เก็บข้อมูลบน take off หน่อยเนาะ
อ่า
เดี๋ยวนี้พ่อขึ้นง่าย
ลมซิกมา 6ขึ้นง่ายมากเลย
ขึ้นง่ายมากเลย
บอกตรงๆ
เยี่ยม เนียน
เนี่ยเป็นไง เป็นไง รู้สึก
สวย
สวยนะ โอเค
มัน ตอนฝึกดึงนี่
มันจะเร็วนะคะ ว้าวบินเร็วมากอ่ะ
แลยากยาก แต่พอเห็นเขาบินกันแล้วปึ๊ดเดียว
ลม
เออเร็วมากเลยอะคุณยศทำไมฟ้าเขาแบบ
ขึ้นแล้ว
วันนี้ลม
ซิ่งซิ่งครับ
อันนี้ก็เป็นการบินแบบไม่ใช่สตันท์บินธรรมดา พยายามหากลุ่ม thermal เพื่อยก ใช่ไหม
ใช่
ไต่ระดับไปเรื่อยๆ
อ่า
แล้วเสาร์หน้าครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปหนึ่งเป็นการฝึกของเราสองคนครับอาทิตย์หน้า นิ่งเงียบกิ๊บ
วันนี้แค่นี้ก่อน
มีแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันเจอกับการเรียนของเราสองคนแล้วกัน
ครับ
ครับ